สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบายสัง Channel ครับผม วันนี้ก็มาเจอคลิป สบายๆเนาะตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปตัวเองให้เต็มที่นะครับ ถ่ายคลิป สร้างตัวเองนะครับผม วันนี้ก็ อากาศก็ถือว่า ไม่ได้ร้อน ไม่ได้เย็นมากเนาะไม่ได้ร้อนมากนะครับเพราะว่าอยู่ภาคกลางก็ ไม่ถึงขั้นหนาวมากเนาะถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานหนาว วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็สั่งอันนี้มาจาก นะครับ สั่งมาจากไอ้เขาเรียกอะไรอะชอบ ทาง บริษัทหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าผมเคยเอ่ยชื่อไปแล้วนะเหมือนว่ามันมีลิขสิทธิ์อะแล้วมันก็แจ้งเตือนมาที่ SMS เอ้ยแจ้งมาเตือนมาที่เมล แจ้งเตือนมาที่เมลแล้วก็เหมือนกับว่าแจ้งเตือนลิขสิทธิ์มาผมก็เลยลบคลิปไปแล้ว ผมก็เลยไม่กล้าเอ่ยชื่อ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเพราะว่าผมสั่ง กระจกมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ มาดูตัวจริงนะครับก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน ผมไม่รู้ว่ามันตรงปกขนาดไหนแล้วก็มันหลอกตาไหมอะไรเงี้ย โอ้โห แต่ว่าเขาแพ็คมาอย่าง แน่นหนาเนาะ ปกติก็จะใส่ เดี๋ยวลองมากรีดดูก่อน ใช้คัตเตอร์กรีดเอา จะมาแกะยากแท้ เพื่อจะใส่กระจกที่แบบมันเหมือนอารมณ์แบบมันมุดเนี่ย ใส่มอไซค์น่ะเวลาเข้าซอกเข้าซอย เข้ากรุงเทพอะไรเงี้ย เพราะมันห่อเป็น มันห่อเป็นไอ้นี้เหมือนกล่องสีขาวอะไรนี่แหละแต่มันก็คงจะมีห่อของมันอีกข้างในต่างหาก เราลองมาแกะดูตรงนี้ก่อน โทรมา กรุงเทพ เราลองแกะดูง่ายๆตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้ ตรงอื่นค่อยว่ากัน ขอบคุณ FC นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยเนาะ คือวันนั้นที่ผมไปประชุมสมาคมตลก ประเทศไทยเนาะแล้วก็ มันมีคำพูดหนึ่งของพี่หยองลูกหยีเนาะ คือเราก็จะ พูดคุยกันในเรื่องของ ยุคปัจจุบันเนาะ ซึ่งต่างกับยุคก่อนเนาะที่พวกเรา ทำมาหากินกันแบบว่าวิ่งกันที่7-8ที่10ที่อะไรเงี้ย แล้วสมัยนั้นเนาะ ก็ มันตามยุคตามสมัยเนาะแต่ว่ายุคเนี้ยพี่หยองแก ก็พูดนะว่า ตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะมันหมดยุคคาเฟ่ยุคร้านอาหารยุคสวนอาหาร ก็ทำได้ทางเดียวก็คือช่องทางโซเชียลนี่แหละช่องทางของเราเองเนี่ย เรามีมือถือมีกล้องมีอะไรเงี้ย <coughs> เป็นโซเชียลส่วนตัวเนี่ยก็แกก็บอกว่า หลายๆคนนะครับเป็นตลกแล้วก็มาทำโซเชียลแล้วก็มีคนติดตามเยอะอันนั้นนะอีกส่วนหนึ่งใช่เพราะว่าอย่างพี่โชเล่ดอกกระโดนเนี่ยอย่างพี่เหลือเฟือ เนี่ยเหลือเฟือมุกจกเงี้ยแก เป็นคนมีชื่ออยู่แล้วพอทำ <coughs> โซเชียลตรงเนี้ย คนมาติดตามเยอะนะครับพี่โชเล่ดอกกระโดนเนี่ยทำอร่อยอะไรเงี้ยทำอาหาร คราวเนี้ยผมก็เลยแต่ว่าคือที่แกพูดมาเนี่ยก็ถูกต้องแหละแต่ว่าคราวเนี้ยแต่ผมก็ทำมาก่อนหน้านี้แหละผมก็ทำมาตั้งหลายปีแล้วช่องก็ผมก็ทำมาด้วยแค่ใจรักแล้วก็ไม่ได้ช่องว่าผ่านเพลินอะไรนะมันยังไม่ถึงเวลาที่ผ่านนะถ้าช่องผ่านผมก็มีรายได้เนาะมีรายได้เข้า ครอบครัวหรือว่ามีรายได้ ทำมาหากินอะไรเงี้ยมีคนติดตามเยอะมี FC เข้ามาชมเยอะอะไรเงี้ยครับก็พันเนี้ยก็ต้องรอเนาะรอเวลาที่จะถึงวันเวลานั้นเนาะ ก็นี่ผมก็เลยมาทำช่องทางแบบเนี้ย เป็นโซเชียลของตัวเองเป็นช่องของตัวเองบอยซัง Channel เนี่ยครับก็ฝาก FC ด้วยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมกด Subscribe กดถูกใจกดกำลังใจให้กันนะครับเผื่อช่องของผมจะได้ผ่านนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเห็นไหมผมก็มีอะไรมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเนาะ เขาจะห่อมา มีน็อตมาให้ มีน็อตมาให้หนึ่งตัว <laughs> หรือว่าอยู่ในนี้ เดี๋ยว มีน็อตมาให้หนึ่งตัวเนาะ ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมแค่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า อ๋อ เราก็ต้องมาแกะตรงนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหม มันจะออกมาเป็นแบบนี้เขาห่อแพ็คมา ไอ้อย่างอื่นเราไม่ใช่ปัญหาหรอก เราขอแค่ให้มัน ไม่หลอกตาแค่นั้นเอง ไม่หลอกตาเรา โอเคหลุดตูด เดี๋ยว ลองแกะดู เขาก็แพ็คมาอย่างดีนะ อ๋อมันอย่างดี แกะตรงไหนได้ ดูกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้โหเขาห่อมาอย่างโอเคเลยนะ คัตเตอร์ก็ไม่คม ไม่ได้ โอ้ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลยทุกคน ไม่หลอกตา แจ๋วเลยครับ สวยเลย โอ้อย่างนี้ดิ อย่างเงี้ย โอ้โห ถูกอกถูกใจ อย่างนี้ก็แจ๋วเลยทีเดียว คุณภาพเลยเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า ผ่าน มาตรฐาน แต่ว่าน็อตอันนี้ให้มาตัวเดียวแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็มีน็อตอยู่ โอ้โห แต่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยแกะเนี่ย คือกรีดเนี่ยให้มันโดนข้างในเลยแหละ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ของแบบมาตรฐานขนาดนี้ เพราะว่าไอ้กระจกแบบเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อด้วยตาตัวเองนะมันก็พูดยากอะ่ะ เห็นไหมเนี่ยพอดีเลย คุณภาพเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยว เราลองเอาไปใส่ดูว่ามันจะโอเคไหมสวยไหม ยำ ขอแคปชั่นภาพก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าใส่มาแล้วจะเป็นอย่างไร ผมว่าโอเคนะ สุดยอดครับผม